นักร้องชื่อดังอย่างนนท์ ธนนท์หรือที่หลายคนรู้จักกันก็คือนนท์เดอะวอยซ์นั่นเองค่ะล่าสุดนี้เป็นยังไงลองมาฟังกันค่ะทางด้านของหนุ่มนนท์เองได้ใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียของตัวเองออกมาอัปเดตและค่ะผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแจ้งข่าวผลการตรวจหาเชื้อโควิดในครั้งที่2นี้เรียกได้ว่าผลตรวจในครั้งนี้หนุ่มนนท์ ธนนท์เองผลยังคงเป็นบวกยังพบเชื้อโควิดอยู่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเจ้าตัวออกมาบอกว่าทุกคนครับผลการตรวจโควิด -19 ของนนท์ได้ออกมาแล้วนะครับสรุปว่าผลการตรวจล่าสุดในครั้งที่2นี้จากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตพบว่าผลนั้นเป็นบวกพบเชื้อโควิด -19 ครับนนท์ได้ทำการเรียบเรียงไทม์ไลน์อย่างละเอียดให้กับหลายคนนั้นได้ติดตามกันยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยค่ะ